มาแล้วเมื่อกี้ไปช้อปปิ้งที่ Pop Mart มันเองนะจ๊ะโอเคมาเริ่มเลยฉันจะบอกว่าอันนี้มันแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าส่วนจอยเพราะว่าส่วนใหญ่มันอยู่แบบกระจัดกระจายเนาะอ่ะพี่จุ๋มเมื่อกี้พี่จุ๋ม
หืม
อันนี้อยากได้มูหลานใช่ปะหนูอยากได้แอเรียลเดี๋ยวมาดูกันหรือว่าจะเป็นตัวของไอ้นี่ก็ได้ลาพันเซลก็ได้
อืม
พาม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 
แต่ยังไงพี่บุ๋มก็ไม่ได้ซินเดอเรลล่าแล้ว
เพราะว่ายีจุ๋มได้ไปแล้ว
เกลียดมาก
และ
เขียดมา อะไร ซีเขียดเหรอ อะไร
มูหลาน
ว้าวได้แอเรียลได้นางเงือกอ่ะ
พี่บอลบอกว่าปวดหัวแล้วเว้ย
เฮ้ยอยากเห็นงานจริงอ่ะ
อุ้ยฉันได้นางเงือกกับพี่จุ๋ม
วิ
จึงสละอึงตึงดึง
นี่แกงดูมันที่เขากอดแปดสกอตเทปอะไรนี่ปะ
น่ารัก
เฮ้ย ด
พี่จุ๋มน่ารัก
ี
เออ
ร้องเพลงแอเรียลหน่อยค่ะ อ่ะหยุดดิ ไม่ต้องรอ
พี่บอลก้มหัว
คือกล่องเดียว1 นาทีแล้วแม่
ผมลุ้นนี่ ผมลุ้นนี่
อันนี้อยากได้นี่ อันนี้ปักกี้ ซื้อมา3อะไร ซื้อมา3กล่องอยากได้ไฟกับ
เก่งครับผม
หม้อ ไฟกับหม้อนะจ๊ะ จะซื้อมา3อันนะไฟกับหม้อ
ซอ
ทิชชู่
คืออะไรอ่ะ
จุกต่อไป1 2ได้อะไร ฮะ
หมูเหรอ
ซ้ำเหรอ
ซ้ำ
เอ้าอยู่ในบล็อกเดียวกันซ้ำได้เหรอ
เขาอยู่ในพวกเดียวกัน
อ้าวอยู่บล็อกเดียวกันซ้ำได้ไงวะ ซ้ำ
นี่แหละเขาบอกว่าความสุขอยู่กับเราไม่นานแล้วความทุกข์อยู่กับเราไม่
แสดงว่าหมดเลย
อะไรอ่ะซ้ำ
นาน อ่ะกล่อง3
ไหนเทียนอะ โอ่ง
ความสุขอยู่ไม่นาน
ความทุกข์
ตำนานจะอยู่ตลอดไป
เฮ้ยแต่น่ารักนะเนี่ย
ไหนแกะดูตัวดิ
เออแกะนี้ดิ
ซ้ำหนึ่งตัวนะคะ ไม่ดีเลย
ขาย
เฮ้ยน่ารักนะ น่ารัก
อ่ะ ซ้ำตัวซ้ำมาเรามาแกะ
อ่ะตัวซ้ำ อ้าวน่ารัก
น่ารักแต่ไม่ควรซ้ำนะคะ
เขาเอาบล็อกเขาเอาบล็อก
ตัวนี้ฉันมีอยู่ตัวหนึ่งคือตัวกลองเนาะอยากได้ไปเพิ่มให้มันไปอยู่ด้วยกันนะคะสำหรับตัวนี้เนาะถ้าได้กบก็คือจะดีใจมากได้เป็ดก็จะน่ารักมาก
เริ่ม
ไม่
เดี๋ยวดูนะ
เอ้าแล้วพี่จุ๋มแอบดูการ์ดแล้วอะ
รู้เลยนะคะว่าเล่นไพ่บ่อยถ้าดูอ่ะ
คุณจะได้ตัวไหนนะตัวโก๊ก
ฉันว่าฉันได้
คุณได้ตัวไหน
อุ๊ยฉันว่าฉันได้ตัวน่ารัก
อ่ะชี้มากด้วย
น่ารัก อะไรวะ
เอา
ไม่น่ารักไม่ชอบนะ
เอา อะไรของพี่บุ๋มอ่ะ
เป็นช้างน้อย
ไม่น่ารัก
ไม่น่ารักไม่น่ารัก
<laughs> น่าจะไม่ดับฝันเท่าสโนไวท์ของพี่เลยนะใช่ปะคิว
ซินเดอเรลล่า
ซินเดอเรลล่าของพี่แล้วนะ
แล้วในฐานเขาอะ
เอาใหม่ react
โอ้ตอนแรกอะได้มาจากกล่องรวมเนาะหมูมีตัวไหนแล้วนะ
น่ารักทุกตัวเลย คุณหมูมีตัวนี้เอ้ย ตัวที่เป็น นี่ตัวนี้
อ๋อมีกวางมีกวางอย่าซ้ำกวางพอแต่ถ้าซ้ำกวางก็ขอแลกพี่จุ๋มแล้วกัน
เออน่ารัก หมูเซตหมูน่ารักมากเดี๋ยวพี่ไป
อยากได้กรงนกน่ารักมาก
คอยจุ่มๆเอา
กระต่ายก็น่ารัก น่ารักหมดอันเนี้ย ไม่ติด หนึ่ง สอง ตัวหน้ากล่อง
นุ้ย
ใคร
ได้ตัวหน้ากล่อง
ถ้วยอะไรไม่รู้ตัวหน้ากล่องน่ารักมาก
ดูของจริงนะ
เก่งนะได้ตัวหน้ากล่องอะ ตัวโปรโมทอะ
พี่เนี่ยจะกะว่าจะเอามูหลานตัวโปรโมทนั่นแหละมีแมวด้วยปะมีแมวหรือหมาคิว
อุ้ยเอ็นด
อุ้ยน่ารักจังเลยู
อ๋อ
ผมโทรหาคุณไม่ได้เหรอ
น่ารักเนาะ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคุณบุ๋ม
น่ารักมาก
ตัวโปรโมทอุ้ยน่ารักอะ
ยังไม่เสร็จ
มีกล่องนึง อย่าซ้ำเด้อ ดึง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 
เดี๋ยวจะไปหาซื้อทีละตัวสองตัว
หา
ซ้ำ
ไม่
อีกแล้วเหรอ
ไม่ ไม่อุ้ยเอ้า
ซ้ำเหรอ
ซ้ำ
อ้าวทำไมเขาเอามารวมอย่างนั้นนะ
เออ
Pop Mart ไม่ควรทำแบบนี้นะคะ
เอาวีนแล้ว เจ๊อย่าวีน
Pop Mart ควรจะถ้าเกิดอันไหนเปลี่ยนบล็อกก็ควรจะเปลี่ยนแล้วก็ต้องแปะให้มันรู้ว่ามันคนละบล็อกเนอะ
อืม
ทำอย่างนี้คนซื้อมันเสียความรู้สึกนึกออกปะ
อืม
อย่าวีนคุณนา
มันไม่โอเคนะ300 กว่าบาทเสียความรู้สึก
บอกสิบุ๋มจะเคซี่ พูดไปบุ๋มจะเคซี่
ผมจะเคซี่
ชอบ
พี่จุ๋มแลกกันแลกกันตัวหนึ่งดิได้
แต่ได้ฟุตนะคะ
เอามามันไม่ได้ป่ะพี่เก่ง
ให้มันซ้ำสอง
มันไม่ควรแบบเราซื้อเรื่องนี้เราเสียเปล่าสองตัวแล้วทำไงถ้าเราไม่มีช่องทางในการขายเราไม่ตายเหรอ ฮะ
มันถึงขั้นตายเลยเหรอ
แย่แล้วแบบนี้เสียความรู้สึก
คือมันตายได้เลยเหรอ
อ่ะเธอ ไปเลือกเอาว่าตัวไหน
ขอแลกนะ
เออ
เนี่ยแล้วมาเดือดร้อนคนในบ้านเห็นไหมต้องขอแลก
เพราะว่ามีซ้ำไม่เป็นไรอะ
อุ้ย เอาไก่ไปดีกว่า